ช่วงฮาหน้าออฟฟิศตอนเชิญยิ้มโชว์
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเลี้ยงฮาปาร์ตี้ วันนี้เห็นทุกคนมีรอยยิ้มมีความสุขนะครับ ก่อนอื่นก็ ยินดีด้วยกับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับผม เป็น รถจะแป๊บหนึ่งนะครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะเฮ้ยน้อง ลำบากนะก็ปูเสือให้มันเลย
พี่ตั้งตัวเขาแหละ
เอาละครับตอนนี้เราร่วมแสดงความยินดีก่อนนะผู้ที่ได้รับรางวัลนะฮะ เป็นมอเตอร์ไซค์คันสวยคันนี้ได้แก่คุณเน่งครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยรุ่นนี้เนี่ยชอบทั้งนานแล้ว
อะไรอ่ะ
CB 150R X Motion รถเล็กสเปคบิ๊กไบค์
ยินดีด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเลิกงานแล้วก็นำรถกลับบ้านได้เลยนะฮะ
เฮ้ยเก้าอี้ ขอเก้าอี้หน่อยดิ โอ้โห
เด่นๆเลยพี่ผู้ใหญ่ได้เห็นเยอะ
สูงไปเปล่า
คนจะมานั่งเด่นอย่างเงี้ย
เขาจะมาเทศหรืออะไรเนี่ย
ไม่นี่ VIP พี่
โต๊ะจีนนะฮะอาหารออกได้เลยนะฮะเป็นออเดิร์ฟเย็นออเดิร์ฟเย็น เสิร์ฟเลยครับผมเสิร์ฟเลยครับ
มาเอาลงก่อนเลย
เสิร์ฟเลยนะเป็นออเดิร์ฟเย็นนะ
เฮ้ยแล้วมันมีน้ำแข็งทุกอันเลยเหรอเนี่ย
อ้าวก็พี่เขาบอกออเดิร์ฟเย็นไงพี่
มันไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ
กินไปเถอะไอ้นุ้ย
ลุงชายยันเองจ้ะ
ขอบคุณโต๊ะจีนนะโต๊ะจีนนะครับ
จากที่ไหนอะโต๊ะจีนจากที่ไหนเนี่ย
โต๊ะจีนไหนน้องขอดูชื่อหน่อย
อะไรวะอ่านดิ
โต๊ะจีน
หลีเกี่ยวหวด
ขอขอบคุณนะวันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกันกับเรานะ
กรอบดีกรอบดี
ตอนนี้นะครับผม
ไอพี่
ตลกมาแล้วครับ
เอาตลกมาแล้วพี่ไม่ประกอบเขาบอกก่อนตลกลงเอาไอ้เป็ดปักกิ่งเอาลงเลยไหม
เอามาเลยแล้วน้องวางเลย
อะไรของมึง
เป็ดปักกิ่งอะ
มันปักกิ่งยังไง
อันนี้อะไรฮะ
กิ่ง
อันนี้อะไรฮะ
ปัก
อันนี้อะไรฮะ
เป็ด
รวมกัน
กิ่งปักเป็ดกิ่งปักเป็ด
เก็บเลย เก็บ
เฮ้ยเอาลงก่อนน้อง
ระหว่างทานอาหารนะฮะให้ความสนใจบนเวทีกันด้วยนะพี่ๆตลกวันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะ ตลกคนโปรดโน้ตเชิญยิ้มครับ
พี่โน้ตมาเว้ย
อะไร
ไอ้ถั่วแปบเลยมาป่ะแล้ว
ท่านอ๋อท่านถั่วแล้วท่านไปเป็นนาย
เย็นพี่
ตายไปคน ไอ้เหี้ยตบให้หน่อยดิตบให้ทุกคนดิ
อ๋อได้
ศักดินาได้ไงอ่ะ
โอเคโอเค
โอ้โหชื่นใจชื่นใจ
ให้มันโบ๊ะโบ๊ะอย่างนี้เลย
แล้ววันนี้
มีตลกแล้วมีใครอีก
มีตลกแล้วก็มีนักร้องรับเชิญนะฮะ นักร้องรับเชิญ
นักร้องใครมาวันนี้
เอาที่กูรอเก่งอยู่
ไปเรื่อยเลยพี่
วันนี้ สอนเพชร
เฮ้ยเดี๋ยวน้อง ท่านประธานใหญ่อะ
ไปดูแลเรียบร้อยไป
ดูแลเรียบร้อยเดี๋ยวตลกเข้ามากันแล้ว
เป็นจังหวะหน่อยขอเป็นจังหวะหน่อย
พี่จะบังทำไมแล้ว พี่บังทำไมแล้วผมจะตกเขาเนี่ย
มึงจงใจ โอเคนั่ง
พี่เต๋อคือตลกได้เลย
พร้อมแล้วนะครับพี่ๆพร้อมนะพร้อมแล้วปรบมือต้อนรับทีมงานตลกคนโปรดโน้ตเชิญยิ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ครับผมวันนี้ก็
อะไรอะ
อะไรกันไอ้ครับ
ผมก็เคยยืนข้างซ้ายครับเป็นตลกข้างขวา
ไม่เอาไม่เอาอย่าไปยกให้แขกสิ
ครับผมก็ยินดีนะครับวันนี้ก็เป็นงานเลี้ยงงานเลี้ยงของบริษัท บริษัทอะไรครับ
บริษัทฮอนด้าฮอนด้า
ฮอนด้าครับ มอไซค์ดีครับ
ครับผม
ฮอนด้า วันเกิดพ่อถามพ่ออยากได้อะไรพ่ออยากขี่บิ๊กไบค์
ซื้อแล้วเป็นไง
ถึงบ้านพวกพ่อก็ลองขี่รอบหมู่บ้านเลยขี่อยู่เกียร์เดียว
อ้าวไม่ใช้เกียร์อื่นมั้งอ่ะ
ก็บอกพ่อไงพ่อไม่เปลี่ยนเกียร์อื่นบ้างล่ะ พ่อบอกให้มันพังเป็นเกียร์ไปลูก
เฮ้ยฮาวะเฮ้ย เฮ้ยฮาวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องทำไงอ่ะ
เย็นพี่ขาสั่งไว้ผมเห็นมันแอบอยู่นานแล้ว
เฮ้ย พูดถึงภาษาไทย
ถูกต้องพี่
อักขระตัวเดียวอักษรตัวเดียวใครพูดได้มั่ง
ยกตัวอย่าง example ให้ดูสักนิด
อย่างยกตัวอย่างก็คือกอไก่เกอเก่ากัดก้อนเกลือกินโกงกันกลางกองกับการก้วมเกลี้ยมกรอบแกรบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเกาะโกง
ยัง อะไรเรากูพี่น้องกูส่งเสริมกันเอ้ามึงพูดอะไรฮะกูขำมึงทุกม้วนหน่อยเลย
มอมะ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 
เมื่อมั่งมีมากมิตรมิตรหมายมองเมื่อมอหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมาเมื่อมอดม้วยหมูหมาเมียไม่มามอง
เมียมันเมินหม้อ
นะ
มึงต่อสิมึงต้องต่อว่า
ปกติจอต่อเมียมึงเหม็น
ไม่เหม็น
กูลืมกูไม่เคยเล่นหรอก
เล่นดีก็ต้องเล่นดี
นี่ไอ้พูดแบบนี้คนที่ไหนเนี่ย
เอาไงเอาไง
เอาแล้ว เอาแล้ว
ลพบุรี
ลพบุรี
ครับ
แล้วลพบุรีนี่มีเพลงประจำจังหวัดไหม
มี
เพลงอะไร
ลพบุรีเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
เดี๋ยว
ใจ
เฮ้ย
ว่าไง
เขามีแต่อยุธยา
ลพบุรีเนี่ยมาก่อนอยุธยา
มาก่อนยังไงวะ
เคยฟังเพลง Made in Thailand ไหม
แน่เดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยเล่นกันไม่เป็นไรไม่ต้องถือสา
เข้าล็อก
ไม่ต้องถือสา ตลกหน้าเวทีเขาห้ามโกรธกัน มาคุยได้ไหม
เข้าล็อกยาวยาวยาวยา
ไอ้นี่เขาเรียก
คาราลุย
คลุย คุยทำไมมีหลายรู
ก็ต้องมันก็ต้องมีหลายรูมันหลายเสียงมัน7เสียง7ตัวโน้ต
เราจะปิดยังไง
ก็ปิดให้หมดไงเนี่ย
ปิด อ้าวแล้วนี่รูนี่ยังเหลือ
อันนี้รูนี่ไว้แอบดู
แอบดูใครวะ
ก็ดูมันแก่น้ำ เก็บเลยนะเก็บเลย
ครับผม
อาหารพวกกูล่ะ มึงดูตลกสบายไอ้น้องเอางี้ แปะกล้วย
แปะกล้วย
เพื่อนพี่อยากกินแปะกล้วย
ได้ครับได้ครับแปะกล้วยนะลืม
ไม่
แปะกล้วย
ได้เลย
กล้วย
โอ้โหมีหลายล็อกด้วย
อาหารมึง
อะไรอ่ะ
แปะกล้วยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
แปะกล้วยเนี่ยของมึงเนี่ย
มันไม่แปะกล้วยตรงไหนอ่ะ
มันจะแปะกล้วยยังไง
อ่ะนี่อะไร
กล้วย
อ่ะแล้วเนี่ยอะไร
แปะ
อ่ะรวมกัน
แปะกล้วย
อ่ะเนี่ยแปะกล้วยถูกแล้วไง บ้าบอคอห่านให้ใครดู กินสิ
เฮ้ยไอ้ลอก
ทีนี่
ไอ้ลอก
แปะกล้วย
อยากเชิญครับพี่ ฟังครับแม่สายครับ
ขอบฟ้ายามเย็นเห็นแสงลำดวน
ลำไร
อาทิตย์จะลับโลกมา
โลกไป
พระจันทร์จะโผล่ขึ้นไป
ขึ้นมา
นกกระจอกเทศ
น้อย
กลับมาทันพระหลับ
พระปวด
ให้เราเจ็บแป๊บ
ปวดเมื่อย
ปวดเท้า เวียงจันทร์
เวียงเหนือ
สุขศึกษา
โอ้ย เพลงอะไรครับมึง เติมไปเรื่อย เติมจนลืมเนื้อมึงเนี่ย
ครับผมก็คงจะแค่นี้นะพบกับพวกเรานะครับก็ขอบคุณเสีย เขาแก่นะฮะ
เฮ้ย ไงอะ
โต๊ะจีนเฮ้ย
อะไรพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่หมดเวลาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ตลกยังไม่ลงเลย
ยังไม่ลาตลกยังไม่ลาเลย
พี่ก็ลงแล้วเดี๋ยวพี่ก็ลาแล้วผมรู้นะผมอยู่หลายที่ พี่มีเล่นอะไรโชคดีครับแฟนๆทุกท่านหล่นเวทีอะไรอ่ะเฮ้ยจริงว่าเขามีลาแขกเฮ้ยลาแขกไปเว้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่มีแต่ต้องเล่น
ไอ้ลอกลาแขก
ไปแล้วเว้ย
เฮ้ย นี่คุณยิ่งว่าเมื่อกี้เลย
ไอ้นี่มันไปหลายงานดูเราบ่อย
แหม่ถ้าจะรู้เยอะขนาดนี้ขึ้นไปเล่นกับเขาเลยไหมล่ะคะคุณเยลโล่เชิญยิ้ม